บ้านย่าเป็นอะไรไปนะ ทุกคนเอาแต่เกลียดกันน้องสาวอยากจะฆ่าพี่สาวตัวเอง
มันไม่ใช่ความเกลียดค่ะย่า อังกาศของหนูนะ ลูกชายของย่าน่ะหนูหนูกำลังแก้แค้นให้เขานะคะ
เรวตีเรวตีการแก้แค้นนี้มันทำให้บ้านเราแตกแยกกัน
หนูเสียทุกอย่างไปนะคะย่าหนูน่ะ ไม่มีแม้กระทั่งครอบครัวแล้วทั้งหมดเป็นการแสดงทั้งนั้นเลยแล้ววัน วันที่อังกาศตายหนูได้สัญญากับตัวเองว่าหนูจะไม่ปล่อยคนที่ทำให้เขาตายอย่างเด็ดขาดเลยล่ะ ความรักของหนูมันโดนทำลาย แล้วทำไมหนูจะต้องล้มเลิกความตั้งใจ และปล่อยให้ตัวการต้องมีความสุขต่อไปด้วยล่ะ อ๋อรู้ไหม ว่าฉันทำอะไรเพื่อให้ Guddan ทรมานให้อย่างที่สุดเลยล่ะฉันน่ะจะแต่งงานกับภาพ ฉันบังคับให้เอเจ ยอมรับให้เราแต่งงานกัน ฉันข่มขู่เขาว่าฉันจะไปสารภาพบาปกับตำรวจ แล้วรู้ไหมเขาไม่อยากให้เธอเสียใจนะ เขาไม่ยอมให้ฉันเข้าคุก เขายอมรับผิดทุกอย่างที่ฉันได้ทำลงไป จนกว่าฉันจะทำให้เธอเลิกรักกันได้จนกว่าฉันจะแยกเธอสองคนออกจากกันได้ จนกว่าฉันจะทำให้เธอทรมานได้ฉันไม่มีทางยอมแน่นอน ฉันจะไม่มีทางยอมรู้เอาไว้เลยนะงานนี้เธอเละแน่เข้าใจไหม เธอสองคนจะต้องเลิกรักกันให้ได้ ฉันจะแยกเธอสองคนซะ
พอแล้วเรวตี เธอเกลียดจนหลงทางไปหมดแล้วทำไมเธอเป็นแบบนี้ นี่เธอเป็นอะไรไป
เรวตี นี่ทำอะไรของเธอเนี่ย Guddan เป็นพี่สาวเธอเธอทำแบบนี้กับพี่สาวได้ยังไง
Guddan ไม่ใช่พี่สาวแท้ๆด้วยซ้ำไปนะ การกระทำก็ไม่ใช่สายสัมพันธ์ก็ไม่ใช่ Guddan น่ะเลือกช่วยคนที่ตัวเองรักและปล่อยให้อังกาศต้องตายไป แล้วคนที่เป็นพี่สาวทำแบบนั้นเหรอสรุปก็เป็นแค่ลูกพี่ลูกน้องเท่านั้นนะ Guddan อักชักจินดานฉันบอกเลยนะ ว่าฉันจะไม่ปล่อยเธอไปอย่างแน่นอนเลยล่ะ ไม่มีทาง
แกว่าอะไรนะเรวตี Guddan ไม่ใช่พี่สาวแกเหรอ แม่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าแกจะทำลายชีวิตพี่สาวตัวเองได้ทั้งที่ต่อหน้าต่อตาของทุกคนในบ้านหลังนี้ได้ขนาดนี้นะเรวตี นี่ทำแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย แกกล้าได้ยังไงยิงพี่สาวตัวเองแบบนี้
แกน่ะทำสิ่งที่เลวร้ายมากนะหลอกใช้ความรักของเราวางแผนทำร้าย Guddan เรวตีแกน่ะ ไม่คู่ควรกับการให้อภัยทำให้สายสัมพันธ์เรามันหม่นหมอง
แต่พ่อกับแม่คะหนูไม่ได้ทำผิดเลยนะได้โปรดฟังหนูก่อนเถอะ
จะให้เราว่าอะไรเรวตี นี่ฟังนะใช่ลูกไม่ผิดแม่นี่แหละเป็นคนผิดเอง ลูกสาวทำตัวตามแม่สินะ แกเลียนแบบแม่ตอนที่แม่ชอบรังแก Guddan แกก็เลยอยากจะทำบ้างใช่ไหม แม่คิดว่าแกนะรัก Guddan เหมือนพี่สาวแท้ๆรักเหมือนพี่สาวสายเลือดเดียวกัน แต่ว่าหลังจากที่รู้ความจริง แม่ขยักขยงในตัวแกจริงๆนะเรวตี นี่คือ Guddan คนที่หวังดีกับทุกคนนั่นคือ Guddan คนที่เสี่ยงชีวิตของตัวเองเพื่อช่วยครอบครัวนี้เข้าใจหรือเปล่า นั่นคือ Guddan คนที่เปลี่ยนใจคนใจร้ายอย่างแม่ให้เป็นคนดีได้ แต่ว่าวันนี้แกจะมาบอกว่า Guddan ผิด ไม่เรวตี สิ่งที่แกทำมันผิดมันเกินที่จะรับได้แล้วให้ตายสิเข้าใจไหม โธ่เอ้ย
การกระทำของแกทำให้พ่อแม่เสียใจ พ่อไม่เคยคิดว่าแกจะทำอะไรอย่างนั้น พ่ออายเหลือเกินที่เรียกแกว่าลูกสาว
พอใจแล้วใช่ไหมฮะ จะพรากคนที่ฉันรักไปจากฉันจะพรากครอบครัวฉันไป แต่อย่าเข้าใจผิดนะว่าฉันจะตัวคนเดียวนะ ความเกลียดชังความเครียดแค้นคือพลังของฉัน และฉันจะไม่มีทางหยุดเกลียดเธอแน่นอน Guddan
เรวตี เราขอจับคุณข้อหาพยายามฆ่าคุณ Guddan นะครับ
ตำรวจคะคุณรู้เหรอคะ
ใช่ Guddan วางแผนเปิดโปง คนที่พยายามจะใส่ชุดดำตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อะไรนะ
จับตัวเธอไป
ไม่ค่ะคุณตำรวจ ฉันไม่อยากจะแจ้งความจับน้องสาวของฉันเอง
แต่ว่า Guddan เราปล่อยคนชั่วลอยนวลไม่ได้นะ
เรวตีทำผิดต่อฉันก็จริงนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องในครอบครัวเราฉันขอละ คุณกลับไปก่อนเถอะ
โอเค ไปกัน
วันนี้จะไม่มีใครมาขวางเราได้แล้วชุดกี ตำรวจหรือว่าลุง ก็จะทำอะไรไม่ได้ ไม่เลย เธออยากจะแก้แค้นฉันอย่างนั้นเหรอ เอาสิยิงฉันให้ตายเลยสิ
นี่เธอบ้าไปแล้วเหรอ Guddan
ลุงถอยไปนะ
ทำอะไรของเธอเนี่ยเอาปืนออกไปนะ
ยิงฉันให้ตายเลยสิ
เรวตี
นี่จะบ้าหรือไงเนี่ยจะบ้าไป
ตี
นี่ยิงฉันเลย
แล้วเหรอ
ตีไม่ไม่นะ
ไม่นะ Guddan
นี่อย่ากล้าดีทำอะไรนะแม่เตือนแล้วนะ
จะทำอะไรเนี่ย
อย่าคิดมากสิยิงเลย
เรวตีไม่นะ
ยิงฉันเลยชุดกี
เรวตีไม่
ยิงเลยสิชุดกี
เรวตีไม่
ใครก็ได้ห้ามเธอที
ฉันไม่ยอมให้เธอตายง่ายๆหรอกนะ Guddan ฉันจะทรมานเธอจนเธอตายไปในที่สุดเธอจะต้องตายตายอย่างช้าๆจนกว่าเธอจะรู้ตัวว่าน้องสาวของเธอชุดกีนะ ที่เกลียดเธอมากแค่ไหน ฉันอยากจะฆ่าเธอมากๆเลย เหมือนที่อังกาศตายไปและเธอจะต้องตายตามเขาไป ฉันจะทำลายทำลายความสุขของเธอทุกอย่างทำลายความรักของเธอ ฉันคนนี้จะทำลายให้หมดเลย
ทำไมคนที่เรารักกลับไม่เข้าใจหัวอกของเราเลย ทำไมพวกเขาต้องพยายามทำลายทุกอย่าง
เพราะว่าเธอกับฉันรักกันมากแบบไม่มีเงื่อนไขไงล่ะ บางทีคนอื่นไม่เข้าใจหรอกว่ามันเป็นยังไง นี่ฟังนะ ฉันพยายามไม่อยากทำให้เธอร้องไห้มาตลอด แต่ว่าฉันเองก็ล้มเหลวมาตลอดเวลา
ลุงคะฉันน่ะ ฉันแพ้ชุดกีแล้วล่ะ ฉันสูญเสียสายสัมพันธ์ที่มีค่าที่สุดในชีวิตฉันไป
ไม่กดดัน มันไม่จริงเลย ฉันจะจัดการให้เองนะ
ลุงจะทำอะไร ลุงพยายามทำทุกอย่างแล้วนะคะ และเพื่อที่จะช่วยชุดกีลุงรับผิดแทนเธอ ลุงพร้อมที่จะโดนลงโทษเพื่อชุดกี ลุงยอมที่จะทำทุกอย่างเพื่อชุดกี ยอมแม้กระทั่งเกลียดฉันปลอมๆ
ฉันรักเธอนะ Guddan เรวตีเองก็สำคัญกับฉัน เหมือนกับที่สำคัญกับเธอนั่นแหละ ถ้าเธอเป็นฉัน เธอก็คงจะทำเหมือนกัน ฉันพูดถูกไหมล่ะ Guddan
ฉันไม่รู้ว่าจะบอกความรู้สึกของฉันยังไงดี ลุงดูแลครอบครัวฉัน ลุงเข้าไปยอมลำบากเพื่อปกป้องทุกคน ลุงได้ทำตามสัญญาของลุงจริงๆ
อย่าพูดแบบนั้นเลยนะ Guddan เธอกับครอบครัวของเธอ ความสุขของเธอ มันเป็นสิ่งที่ฉันให้ค่า ฉันพยายามจะให้เรวตีแก้ตัวปรับตัวแล้ว แต่ว่าฉันก็ทำไม่ได้
ไม่นะลุง อย่าโทษตัวเองเลยสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ถูกต้อง แต่ฉันไม่คิดว่าสามีฉันผิดลุงช่วยฉันเต็มที่แล้วนะ ภรรยาทุกคนรักสามีเหมือนกับพระเจ้า และฉัน Guddan โชคดีมาก ที่ได้สามีที่ดีราวกับพระเจ้า
ความรักของเธอมันทำให้ฉันเป็นแบบนี้ Guddan ฉันไม่อยากจะเป็นพระเจ้าหรอกนะ ฉันแค่อยากจะเป็นสามีที่ดีของเธอ ฉันอยากทำให้เธอมีความสุข อยากให้เธอมีความสุขไปตลอดชีวิตฉันต้องการแค่นั้น
ฉันดีใจที่สุดในโลกที่ฉันมีลุงฉันไม่ต้องการอะไรอีกแล้วค่ะ ลุงคือ สามีที่ดีที่สุดในโลกเลย ดีที่สุด และลุงก็เป็นของฉัน เป็นของฉันคนเดียว ฉันขอให้พระเจ้า ให้พรกับฉัน ให้ฉันได้ตายในอ้อมแขนลุงแบบนี้
Guddan จะพูดแบบนั้นทำไม
ฉันก็แค่พูดตรงๆเอง ฉันอยากจะอยู่กับลุงไปตลอด ตลอดไป ถ้าลุงอยู่ข้างฉันจนลมหายใจสุดท้ายแล้วก็ ฉันจะต้องตายตาหลับแน่เลย
พอได้แล้วนะเลิกพูดจาไร้สาระ เราจะมีชีวิตที่มีความสุขกัน เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะ เราจะอยู่ด้วยกันแก่ไปด้วยกันโตไปด้วยกัน ทุกอย่างมันจะเข้าที่เข้าทางเองแหละ
ฉันอยากจะอยู่กับลุงไปตลอดกาล อยากจะให้ลุงอยู่ข้างฉันรองรับอารมณ์ของลุงทำให้ลุงรำคาญและทะเลาะกันต่อไป อยากจะมองตาลุงไปเรื่อยๆฉันเห็นความรักที่ลุงมีต่อฉัน ในแววตาของลุง <laughs> ฟังนะคะลุง ลุงน่ะอาจจะสายตาสั้นแต่ฉันรู้ว่าความรักของลุง มันไม่เคยหายไป ฉันเห็นมันอยู่ในแววตา
เราจะอยู่ด้วยกันตลอดกาล ฉันขอสัญญาเลยนะ เรวตีจะรู้ความจริงต้องกลับตัวได้ แค่ให้เวลาหน่อยนะ
Guddan ทำให้เรวตีง่อยไปเลย นั่นล่ะนะทำอะไรเวอร์เกินไปก็ต้องเจออย่างนี้ ต้องเจอแบบนี้ ได้เวลาที่เราจะอวดเก่งบ้างแล้ว นี่คือดอกไม้สำหรับคนสวย แต่ว่าโง่ นี่ โมโหทำไมเล่าเรวตีฉันล้อเล่นนะ นี่ มาทางนี้มา นี่ดูนี่เห็นดอกไม้นี่ไหม เธอน่ะ ก็เหมือนดอกกุหลาบนี่ สวยและบอบบาง แต่ดอกกุหลาบเนี่ยมันมีจุดอ่อนนะ มันคิดว่าหนามของมันเป็นภัยต่อมันแต่ความจริงคือหนามมีไว้ก็เพื่อ ปกป้องตัวมันเพื่อช่วยดอกไม้นี่จากอันตราย เข้าใจหรือเปล่าล่ะ
ฉันรู้ว่าเธอพูดไร้สาระได้เสมอแต่อย่างน้อยช่วยดูกาลเทศะด้วยสิ
นี่นี่นี่ ดูสิ ฉันน่ะคือหนามของเธอนะ ฉันเป็นหนามที่คอยปกป้องเธอ หนามที่ไม่ทำร้ายเธอหนามที่ปกป้องเธอ อีกอย่าง ฉันเป็นศัตรูคนเดียวของเธอแต่ว่า ศัตรูคนนี้ ก็เป็นเพื่อนด้วย เราจะได้ประโยชน์จากกัน
เราจะช่วยกันเหรอ
แน่นอน ฉันต้องการ ในสิ่งที่เธอก็ต้องการ เอาจริงๆแล้วเนี่ย ฉันไม่คิดทำร้ายเธอเลยฉันสัญญานะ ฉันสัญญา ฉันจะไม่ทำร้ายเธอ ต่อไปในอนาคตด้วย
จริงเหรอ
แน่นอน
ขอบคุณนะภาพ ขอบคุณจริงๆ
เธอนี่มันไร้เดียงสาจริง ฉันแค่ทำอย่างนี้เพื่อเอาชนะใจเธอแค่นั้นน่ะแหละ แล้วคอยดูพรุ่งนี้ฉันจะใช้จุดนี้ทำให้ตัวเองได้เปรียบละ
ฉันมีความต้องการเดียวเท่านั้นนะภาพ ฉันจะไม่ยอมให้ความรักของ Guddan หรือแม่ผัวที่อายุน้อยที่สุดในอินเดีย จะต้องได้อยู่นานไปกว่านี้ฉันจะทำลายชีวิตของ Guddan ซะพรากความสุขและฉันจะจัดการทุกอย่าง
ทำอะไรนะครับ พ่อแม่ไม่ควรแตะเท้าลูกนะครับ มันเป็นบาป
ผมน่าละอายจริงๆอักชัดที่เรวตีทำแบบนั้น ผมไม่เข้าใจเลย
พ่อแม่ไม่ผิดหรอกที่เรวตีทำแบบนั้น คิดว่ามันเป็นแค่ฝันร้ายแล้วก็ลืมไปนะครับ
คุณทำให้เราตาสว่างค่ะคุณอักชัด บาปที่เรวตีทำลงไป
ยี่สิบเอ็ดศูนย์แปด
มันไม่มีทางหายไปได้ง่ายๆลูกสาวฉันเรวตีเธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว เรวตีเธอเปลี่ยนไป เธอไม่เหมือนคนเดิมนะคะ ไม่แน่มันอาจจะดีกว่า ถ้าเรวตีนะเธอไปอยู่กับฉันที่บ้านนะคะ ทุกอย่างมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะคะ ถ้าให้เรวตีห่าง Guddan
ไม่ค่ะแม่ ไม่ต้องให้ชุดกีไปไหนค่ะ หนูรู้ว่าชุดกีน่ะเกลียดหนู ไม่พอใจหนู เกลียดมากจนอยากจะฆ่าหนูให้ตาย แต่ว่าหนูไม่ใช่แบบนั้นและหนู จะปล่อยให้ชุดกีไปได้ยังไงล่ะคะ หนูให้เขาไปไม่ได้ค่ะ นั่นคือน้องสาวของหนูนะ หนู ไม่มีทางลืมหรอกค่ะว่าเราเคยรักกันแค่ไหน
Guddan แต่ว่าเรวตี
พ่อคะหนูรู้ว่าพ่อเป็นห่วงแต่ไม่ต้องกลัวนะคะพ่อ หนูไม่ยอมให้เรวตีหลงทางไปมากกว่านี้ หนูจะทำให้เรวตีเขานึกขึ้นได้ว่าเราเคยรักกันมากแค่ไหนทำให้เรวตีนึกถึงสมัยก่อน Guddan ทำได้ค่ะพ่อพ่อเชื่อใจหนูไหม เชื่อใจหนูนะคะ
Guddan เธอทำได้ ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอ
และลุงก็เชื่อมั่นในตัวหนูด้วยค่ะพ่อ แล้วพ่อจะไม่เชื่อใจหนูเหรอคะ
ถ้าสองคนเข้าข้างช่วยกัน ทั้งสองก็จะเอาชนะทุกอย่างได้ละนะ พ่อเนี่ย จะขอพรพระเจ้านะ Guddan ให้ท่านให้พร ขอให้เรวตีกลับมาเป็นเหมือนเดิม ขอให้แกทำสำเร็จนะ
แม่ก็ให้พรลูกนะลูกนะ
หนูทำได้ค่ะพ่อ หนูจะเปลี่ยนความเกลียดให้เป็นความรักให้ได้เลย